สบ,บายดีพี่น้องตอนเศร้าๆแบบนี้อากาศดีๆพาพี่น้องมาเบ่งสวนองุ่น,นและบรรยากาศเศร้าๆพร้อมทั้งแดดโปรยๆนหนึ่งเนี่หจะพาพี่น้องมาเบ่งการพ่นยญ้าทางใบให้น้อ,ององุ่นของเฮาเนะาะเพราะว่าต้องดูแลใบพิ่นในช่วงหนาฝนแบบนี้ปัญหาก็จะห้ายในพี่น้อง โรคทางใบก็จะมีเนาะทางสวนเฮาก็จะมะีคนงานพมา่ามาฉีดยาหายเด้อยพี่น้องเด้อหล้กก็จะมาฉีดบึงต้นหมากซีดาน้ำแน่ปัญหาทางใบก็มีเส้นกันแต่กับบหลร้ายเนาะทางสวนเฮาสฉพะหนาฝุนนี่เป็นการฉีดเป็นการฉีดพ่นยาทางใบเนาะพี่น้องเนาะ ดูแเลเพื่อนอันนี้จะเป็นการฉีดส่วนบักซิดาค่ะเดอ้ออันนี้คนงานพมา่า็นฉีดแล้วพม่านี่พี่นอ้องปกติเบลดมาฉีดเองอะ่ะเบลดใส่บ็อกซี่มันบวพี่นอ้องเมื่อยมือพ่อ อ,อกากาศอมอมสวนไยพี่น้องเด้ออากาศดีน้ำหมอกลงนอนหนึ่งแล้วตอนนี้จะมีไก่เนาะพี่น้องเนาะไก่หากินตามต้นไม้บางเทื่อกมากินมักซิดาหาน้ำตอนนี้ ล่าสูดปีที่แล้วมากินหมาอางุ่นกำลังพกเจ็บมากไก่มากินตอนนี้นออ้องอางุ่นกำลังออกใบน้อยเขาเห็นนี่นออางุ่นเฮาก็น,นี้ตัด แต่งเนะพี่นอ้องตัดแต่งจริงแล้วเพื่อจะให้เขาเป็นหมาดตอนพี่นอ mm ้อ hmm. งให้พี่น้องนี่เป็น mm hmm. กำลังเก็นตเแพง mm hmm. เอามาฝากเ้ยพี่น,อน้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Youtube ละซานนฟาร์มนนีนเด้อพี่น้องเด้อเผื่อเป็นกำลังใจให้ทางฟาร์มเฮาเห็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิง่งพอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย